She Said สัปดาห์นี้นะคะมีธีมว่า referee นะคะซึ่งก็หมายถึงกรรมการที่จะคอยมาช่วยตัดสินกฎกอล์ฟนะคะเวลาเราออกไปแข่งกอล์ฟส่วนมากก็จะมี referee ในการแข่งขันกอล์ฟถ้าเล่นออกรอบทั่วไปก็คงจะต้อง gentleman's game นะคะก็คือตัดสินกันเองแล้วก็ด้วยด้วยความรู้เรื่องของกฎที่เรามีกันนะคะก็ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ากรรมการเนี่ยเขามีหน้าที่ตัดสินกฎแล้วก็มีหน้าที่ที่จะปรับโทษเวลาที่เขาเห็นว่ามีการละเมิดกฎนะคะแต่เขาไม่ได้มีหน้าที่นะคะที่จะมาแนะนำกฎให้กับนักกอล์ฟว่า ถ้าคุณตกน้ำนะคุณมี option หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะอะลองเลือกดูอ่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่เขาแต่เขามีมีหน้าที่ตอบนะสมมุติว่าเราตกน้ำหรือว่า อาจจะเล่นลูกนั้นไม่ได้เราอาจจะถามเขาก็ได้ว่า เอ่อเราเรา drop แบบนี้ได้ไหมเรามีตัวเลือกแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาต้องมีหน้าที่ตอบเพราะฉะนั้นอย่างที่พอบอกกันไปแบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะคะว่านักกอล์ฟเองเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องกฎในระดับหนึ่งนะคะส่วนมากเนี่ยอุ๋ยเห็นบ่อยครั้งเลยที่นักกอล์ฟสมัครเล่นนะคะจะ เสียเปรียบนะคะหรือว่า ได้โดนโดนแต้มปรับนะคะเพราะว่าด้วยความไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้กฎมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเองสักเท่าไหร่นะคะเอ่อเพราะด้วยความที่เราไม่ได้มีพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นอุ๋ยคิดว่านักกอล์ฟถ้าเป็นนักกอล์ฟเยาวชนนักกอล์ฟในระดับแข่งขันเนี่ยเราควรจะต้องมีความรู้เรื่องนี้เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์เรื่องกฎให้ ดีต่อเรามากที่สุดอย่างเช่นเนี่ยนึกถึงเลยว่า เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะจอร์แดน สปีสเนี่ยเคยไป ได้แชมป์ที่ The Open แล้วก็ ปีนั้นเนี่ยวันสุดท้ายเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มกับแมตต์คูชาเลยนะคะแล้วก็วันสุดท้ายเขาตี drive ออกไปทางขวาแล้วก็ไปอยู่ในกองหญ้ากองเนินที่น่าจะเล่นไม่ได้ล่ะแล้วก็ใช้เวลาอยู่นานเลยเพื่อที่จะใช้กฎให้เป็นประโยชน์กับเขามากที่สุดเขาถาม ตอนนั้นเนี่ยเขามี option เขาอยากจะเล่น unplayable แล้วเขาก็มี option สามอย่างอันนี้ที่เรารู้นะคะแน่ๆก็คือ drop สอง club length ตรงนั้นซึ่งคงจะไม่ใช่ option ที่ดีเพราะว่า มันอยู่ในที่ที่ไม่สามารถที่จะสอง club length ก็ยังไม่ช่วยนะคะอีก option หนึ่งก็คือกลับไปตีที่เดิมนะคะซึ่งมันก็เสียระยะถูกไหมคะส่วน option ที่สามก็คือลากจากจุดเส้นนั้นเนี่ยไปข้างหลังเท่าไหร่ก็ได้นะคะแนวธงจุดที่ลูกอยู่แล้วก็ไปข้างหลังเท่าไหร่ก็ได้เขาก็เลยมองกลับไปเขาบอกเอ๊ะนั่นสนาม drive เขาก็หันไปถามกรรมการว่าสนาม drive เนี่ย โอ บี หรือเปล่านะคะกรรมการบอกว่าไม่อ่าเขาบอกโอเคงั้นปลดไปหนึ่งล็อกละเขาก็เดินเดินไปดูพื้นที่แถวนั้นพอดีว่ามันมีคล้ายๆกับรถรถบรรทุกหรือว่ารถเทรลเลอร์อะไรสักอย่างเพราะว่าวันนั้นมันวันอาทิตย์และเขาก็ไปจอดอยู่ตรงในที่ที่เขาคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาซ้อม drive ใช่ไหมคะก็จอดอยู่เขาก็บอกว่าเอ๊ะแต่ว่าไอ้รถ truck เนี่ยมันอยู่ในแนวที่เขาจะตีหลังจากที่เขา drop ในสนาม drive แล้วเพราะฉะนั้นกรรมการเลยก็อนุญาตให้เขาเนี่ยเคลื่อนไปอีกนะคะกลายเป็นว่าเขาได้ช็อตเปิดเต็มๆเลยแล้วก็สามารถทำสกอร์ในหลุมนั้นแล้วก็ไม่เสียแต้มมากทำให้ในที่สุดเขากลับมาชนะได้ อ่ะเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเพราะว่าเขามีความรู้เรื่องกฎเขาเลยสามารถที่จะถามกรรมการได้นะคะอ่ะก็อย่างวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หลุมสี่สนามบางปะกงริเวอร์ไซด์นะคะก็เป็นหลุมพาสามที่สวยเลยล่ะแต่ว่ามีน้ำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตี drive ออกไปแล้ว ตกน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะอันนี้มันเป็นน้ำ เส้นแดงนะคะเพราะฉะนั้นตกน้ำ สมมุติตกกลางบ่อเลยเนี่ย option มีอะไรบ้างอันนี้ก่อนที่กรรมการจะมาเนี่ยเราควรจะต้องรู้แล้วว่าหนึ่ง สอง club length จากตรงจุดที่ลูกเข้าไปนะคะสอง ตีใหม่ตรงนี้ตั้งทีได้นะคะสาม จุดที่ลูก เข้าอุปสรรคและลากเส้นจากธงจุดนั้นถอยมาเรื่อยๆอ่ะ เราควรจะเล่นอันไหนดีล่ะอย่างแรกเมื่อกี้อันแรกที่บอกว่า สอง club length จากตำแหน่งที่ ลูกเข้าไปผ่านผ่านเส้นแดงก็คือหน้าน้ำซึ่งดูแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นทางลงเอียงลงและยังหญ้ายาวด้วยไม่น่าจะเหมาะถึงแม้ว่าจะเป็นจุดที่ ใกล้ธงเข้าไปที่สุดก็ตามแต่มันไม่ใช่จุดที่ที่น่าจะดีนะคะก็ตัดออกไปดีกว่า อย่างที่สองตีใหม่ตรงนี้ เอ๊เมื่อกี้ก็เพิ่งจะตกน้ำไปแล้วถึงแม้ว่าจะได้ตั้งทีก็ตามแต่เอ๊เมื่อกี้เพิ่งตกน้ำไป ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดี เราไปจุดที่สามกันดีกว่านะคะก็คือเมื่อกี้ สมมุติว่า ลูกมันลอยลอยเข้าไปแล้วตกกลางน้ำเลย นะคะแต่ว่าจุดที่ลูกผ่านเส้นแดงเนี่ยอ่ะ กำหนดไว้แล้วว่าตรงนั้นนะคะลากเส้นระหว่างธง จุดนั้นแล้วก็มานี่มายืนอยู่บนแท่นทีนะคะที่เราสามารถ drop นี่ระดับเข่าและตอนนี้ มันแน่นอนพื้นเรียบนะคะหญ้าสวย ระยะก็ใกล้เข้ามาด้วยนี่ลอยสวยๆเลย ร่นเข้ามาอีกตั้งสามสิบหลานะคะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่เล่นได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะเราก็ควรจะมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องนั้นพอสมควรเราจะได้ไม่ได้เข้าไปแบบตาบอดนะคะเช่นไปสมมติไปเลือกซื้อไม้อย่างเนี้ยไม่มีความรู้เลยอย่างนี้คนขายแนะนำอะไรเราก็คงต้องเชื่อใช่ไหมหรือแม้แต่อย่างเอาไปหาคุณหมออย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีความรู้บ้างเพื่อเพื่อที่เราจะได้ถามคำถามที่ดีให้กับคุณหมอเพราะบางทีคุณหมอเขาอาจจะ ไม่ทราบว่าจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะก็ถ้าเรามีมีแนวทางไปบ้างเนี่ยเขาก็ เขาก็จะสามารถแนะนำในสิ่งที่ดีให้เราได้นะคะก็วันนี้ฝากไว้ด้วยว่าเรื่องของ referee เรื่องของกฎเนี่ยโอเคเขามีหน้าที่ช่วยเราก็จริงแต่เราก็ต้องเอ่อมีมีพื้นฐานของเราไปนะคะโดยเฉพาะในนักกอล์ฟเยาวชนนักกอล์ฟแข่งขันเนี่ยฝากไว้ด้วยค่ะ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง